ร้านส้มตำบัตรคิวหลังกำแหง24ครับหลังม.รามนะฮะ ลูกค้าก็มากัน เรื่อยๆนะฮะร้านนี้เปิดถึงตี 4นะฮะ ขายกันตั้งแต่เช้านะฮะ เกือบ24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะมี2กะนะฮะ
ครับผม
เป็นร้านใหญ่มากนะครับ
พี่นกล่ะ ต้องเปลี่ยนเอาแล้วมาใส่ ห่อมะนาว ต้องเปลี่ยนก่อนนะ
ตำหมูยอ หอยนา โรยกระถินด้วยนะ นี่ตำกันตรงนี้ด้วยสองเจ้าเลยให้สองคนตำนะเนี่ย นี่ตำอะไรเอ่ย
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ไม่ให้แกส่งไลน์เข้ามาได้ป่ะเหรอโอนแล้วอ่ะ ส่งแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เลย เดี๋ยวแกมา เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
วุ่นวายหน่อยตอนเย็น
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อันนี้ เมนู เมนูอะไรเอ่ยนี่ ตำ
ตำไทยคอหมูย่างครับ
ไทยคอหมูย่าง
ว้า
ฮะ
เอามะนาวไป
อ๋อนู่น
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับพี่
เปิด iPhone อยู่
โอ้น่ากินครับน่ากินสีสันสุดยอด
ไทยคอจ้า ข้าวโพดแคบหมู
ข้าวโพดแคบหมู แคบหมูนี่อยู่ด้านบนนะฮะนี่ครับ แขวนอยู่บนหัว
เพื่อนสุดแล้ว
เฮ้ย นี่ แฟนพี่
สวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวจะกินอะไรไหมล่ะ อยู่ในซอยที่จอดรถนั่นแหละเนี่ย ไม่เดี๋ยวอยู่กินนี่อยู่กินอะไรก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวเบียร์ไปส่งก่อนพี่จะได้รู้ห้องไง โอเคนะครับ
จดและเขียนชื่อหน่อยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วจะได้ทราบชื่อนะครับ
ร้านนี้เขาจะใช้พริกแห้งอย่างเดียวนะ ไม่มีพริกสดเลยใช่ไหม อ๋อไม่นะใช้เป็นพริกแห้งนะ ผมว่าน่าจะใช้วันละหลายกิโลหลายไปกระสอบนะฮะเพราะคนเยอะมาก อันนี้คือบรรยากาศ ด้านในนะคนเริ่มมาแล้ว ส่วนใหญ่จะขายดีวันเสาร์อาทิตย์นะวันหยุดอะไรเงี้ยฮะ แต่เขาก็จะขายกัน จนถึงตี 4นะเห็นบอก โรยกระถินด้วย
ขอพี่ด้วงนี่ตำกุ้งสดครับ เจี๊ยบ ปูปลาร้าพิเศษเผ็ดกลาง กับอะไร กับพริกไทย
ไก่ครึ่งตัวค่ะ
เบาๆค่ะ
<laughs>
วุ่นวายนิดนึงตอนเย็น
ครับ นี่ตำอะไรครับ
ปลาร้าพิเศษ
ปูปลาร้าพิเศษ เดี๋ยวไปดู เมี่ยงปลานะฮะ อันนี้เป็นโซนไก่แล้วก็โซน เนื้อนะฮะ ด้านนู้นจะเป็นโซนทำอาหารอีสานนะทำลาบอะไรด้านนู้นนะฮะเขาจะมีสามเคาน์เตอร์แล้วก็มีโซน ส้มตำนะเมื่อสักครู่นะฮะ โต๊ะอยู่
โอ้โห
อันนี้เป็นชุดของเมี่ยงปลานะฮะ เมี่ยงปลานิลเผา อ้าว ใจเย็นนะพี่
โอ้ที่มันพักมันบ่อยู่กัน ไม่อยาก พักกันดี
ไม่อยากปลาวะ
ปลาร้าปลาร้า
ยินแต่ปลาปลาเนาะ
เออสวยๆนะเราสวยงงไปขึ้น เดี๋ยวรอคนเบิ่งน้ำในติ
โอ้น่ากินมากเลย เท่าไหร่ครับเนี่ย
180ครับ
180 บาท ยอดเลย เยอะเลยเยอะ
อันนี้ผัดไทยไข่ นะผมปิ้น
ส้มตำของหมูเผ็ดน้อยกับเผ็ดกลาง
เอาเดี๋ยวเอา
มา150นะครับ
ไม่เอาไว้ได้ไหม 150ถ้าแต่จ่ายนี่จะเดินไปกับมาแล้ว
180ครับ
ถ้าเราเป็นเลี่ยงค่ะถ้าเราไม่เอาหนักก็จะ150เอาไหม
เชิญครับทานนี้เลยกลับบ้านครับ ทานนี้เข้าด้านในเลยครับผม
อันนี้ค่ะ ปูปลาร้าเผ็ดกลางครกนึงนะคะ
เอามาถุงมาแจก
ร้านนาแตง
เอาร้านไป อันนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ตำแตง
เจี๊ยบหยิบจาน
ยอด
หน้าบ้านเลยค่ะยืนอยู่ พี่เจี๊ยบน้ำตาลเติมใส่
โจค่ะ เชิญนะคะเชิญค่ะ
ตำแตงตำแตงค่ะ
แตงโมเจ็ด
พี่เตรียมมะละกอไหมพี่ถุงเนี่ย อะไรเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
จ๋า บ้านอ่ะวันนี้
นั่นหมด
เอาใหม่ดิ
พี่เอาไหม ถั่วฝักยาว กุ้งสดกุ้งสด
170เฮ้ยเดี๋ยวลบ20 บาท 150 30 บาท 60 บาท 230
กุ้งสดไส้ถั่ว
110 บาท 360 108 200
บ้าบ้าบ้า เรามีคนดูบ่อยไหมตอนนี้ ดีครับ ทานนี่กลับบ้านครับ ฮะ อะไรอ่ะ
190 290 220
สาวสาว เอาข้าวเหนียวใส่ถุงกันได้หกห่อ ข้าวเหนียวหกห่อใส่ถุงเลย
เท่าไหร่ครับ
104 240ครับ
ไก่ย่างน่ากินนะฮะ ว่าไม่ใช่ไก่ย่างมันจะเป็นลักษณะเป็นไก่อบนะฮะ ไก่อบโอ่งนะฮะ ส้มตำบัตรคิวราม24นะฮะหลังรามนี่เองครับ คนกรุงเทพที่ชอบ ร้านอาหารแท้ๆแบบแซ่บๆนะฮะ ก็เชิญได้ครับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะฮะ นี่ครับบรรยากาศดีครับ มีเมนูอาหารประมาณ245เมนูนะฮะ อาหารไทยอีสานอาหารอีสาน ทางนั้นเลยนะล้วนๆนะฮะต้นฉบับ ของอีสานเลยนะครับ245เมนู ส้มตำบัตรคิว สวัสดีครับ